สวัสดีครับชาวราศีกรกฎยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎหรือชาวราศีกรกฎสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวกรกฎในช่วงของเดือนพฤศจิกายนแต่เป็นครึ่งเดือนหลังนะครับคือวันที่ สิบห้า ถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ นี้เป็นในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไพ่พยากรณ์กันว่าเดือนนี้จะมีผลเป็นอย่างไรนะครับสำหรับชาวกรกฎเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับใครที่ต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ดีไปได้ที่ user boopaya ห้าเก้า นะครับมีไพ่ใบหนึ่งเด้งออกมานะครับเป็นไพ่ Nine of Pentacles นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเนาะ หลายคนนะครับถามว่าอยากจะดูไพ่แบบเดิมๆนะครับก็จะทำจับไพ่แบบเดิมๆให้แล้วนะครับ ไพ่ใบแรกคือ Nine of Pentacles นะครับที่หล่นลงมา Four of Wands เนาะ Justice นะครับ ไพ่ Three of Cups High Priestess นะครับ วงล้อโชคลาภนะครับ แล้วก็เป็นไพ่ The Fool สองถ้วย สี่เหรียญนะครับไพ่ใบสุดท้ายเป็นแปดเหรียญนั่นเองเรามาดูพลังงานใต้ไพ่นะครับเป็นหนึ่งเหรียญโอเคครับ ทีนี้เรามาดูชาวกรกฎกันบ้างนะครับในช่วงของเดือนนี้ค่อนข้างมีไพ่ที่ดีเยอะเลยนะครับไพ่ที่เสียก็นิดเดียวนะครับหรือแทบไม่มีผลอะไรมากมายเลยแสดงว่าชาวกรกฎลัคนากรกฎยินดีด้วยนะครับค่อนข้างมีแนวโน้มทิศทางของไพ่เนี่ยดีมากๆเลยนะก็จะมีแนวโน้มทิศทางของเป็นช่วงที่ดีสำหรับชาวกรกฎแล้วเดี๋ยวเรามาแตกรายละเอียดกันบ้างนะครับช่วงเดือนนี้นะครับในเรื่องของสภาวะในเรื่องของการงานของตัวคุณเอง Four of Wands ปรากฏขึ้นมา แสดงว่าชาวกรกฎเนี่ยจะดีมากในเรื่องของการลงทุนแล้วก็ในเรื่องของการงานจะประสบความสำเร็จมากๆเลยนะครับเนื่องจากมีไพ่ Four of Wands เกิดขึ้นไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่เฉลิมฉลองสังเกตดูผู้หญิงสองคนนี้ชูดอกไม้ขึ้นมาและมีไม้ที่ปักลงไปเนี่ยสี่ไม้สี่ไม้หมายถึงความมั่นคงแสดงว่าการงานของชาวกรกฎเนี่ยจะมีโอกาสพัฒนาต่อยอดและมีความมั่นคงมากขึ้นอะไรที่มันเป็นปัญหาเป็นอุปสรรคของคุณคุณจะสามารถแก้ไขปัญหาได้เคลียร์ปัญหาได้และยังเป็นไพ่ของการที่บ่งบอกว่ามันเป็นความอุดมสมบูรณ์ความสำเร็จนะครับแล้วก็ในเรื่องของ ชัยชนะด้วยเช่นกันนะครับ ถึงแม้จะไม่ใช่หกไม้ แต่ยังไงซะสี่ไม้ก็ยังถือว่าเป็นแนวโน้มของการได้รับข่าวดีนะครับ แล้วก็ความยินดีในเรื่องของการงานที่ประสบความสำเร็จได้ บางคนอาจจะมีโอกาสได้ในเรื่องของเอ่อความสำเร็จในเรื่องของการงานที่มีโอกาสปรับตำแหน่งเลื่อนขั้นได้แบบนี้เป็นต้นนะครับ อะไรที่มันเป็นปัญหาอุปสรรคคุณจะสามารถเคลียร์ไปได้จากไพ่ Justice เนาะ Justice เนี่ยเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าปัญหาอุปสรรคความขัดแย้งในอดีตที่มันผ่านมา เราจะสามารถแก้ไขปัญหาได้ เราจะสามารถที่จะผ่านพ้นปัญหาตรงนี้ไปได้ อะไรที่มันเป็นอุปสรรคสำหรับคุณเนี่ย คุณแก้ไขได้นะครับ ในช่วงเดือนนี้ก็แสดงว่าเป็นแนวโน้มทิศทางที่ดีแล้วนะครับ ก็พยายามอดทนอดกลั้นกับสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น หรือใครที่ยังไม่เห็นผลก็แสดงว่ากำลังจะเห็นผลในครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤศจิกานะครับ อดทนนะครับ แล้วค่อยๆแก้ไขปัญหาไปทีละสเต็ป เราจะผ่านพ้นปัญหาไปด้วยดีเช่นกันนะครับ พยายามมีในเรื่องของ mindset การคิดการตัดสินใจอะไรที่มันต้องเป็นในเชิงแบบ positive หรือเป็นใน มุมบวกนิดนึงไพ่ The Fool ปรากฏขึ้นมา The Fool หมายถึงลักษณะของการที่ปล่อยวาง อะไรที่มันเป็นปัญหาที่มันหนักหน่วงมาในอดีตที่ผ่านมาที่คุณต้องเข้าไปจัดการและสะสางจาก Justice แบบเนี้ย คุณจะสามารถที่จะ ปลดปล่อยพันธนาการและสามารถเป็นอิสระใช้ชีวิตแบบ Freedom ได้นะครับ The Fool หมายถึง Freedom อะไรที่มันกำจัดสิทธิ์ของเราเนี่ย เราจะ สามารถที่จะเปิดโอกาสสิ่งดีๆตรงนี้ทำให้เราอะสามารถที่จะมีแนวโน้มทิศทางของเอ่ออิสระเสรีได้มากขึ้นนะครับ การทำงานต่างๆก็จะมีความมั่นคงมากขึ้น ทำให้เราผ่อนคลายกับในเรื่องของสถานการณ์ในเรื่องของการงาน ที่มันโอเคมากขึ้นนะครับ ประมาณนี้เนาะ อ๋อไพ่ The Fool นะครับ ยังหมายถึงลักษณะของการที่ตัวคุณเองอาจจะมีการไปท่องเที่ยวนะครับ เปิดหูเปิดตา มีไพ่ Three of Cups ด้วย สองใบเนี้ยมันเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าคุณจะได้ปาร์ตี้ได้เฉลิมฉลองได้ในเรื่องของการที่มีข่าวดีนะครับ อาจจะเป็นข่าวดีในเรื่องของการงานที่มีการปรับตำแหน่งโยกย้ายตำแหน่งหรือมีในเรื่องของการเดินทางมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยชาวกรกฎลัคนากรกฎจะมีโอกาสในเรื่องของการติดต่อการสื่อสารการเดินทางมากขึ้นเป็นพิเศษด้วยทีเดียวนะครับ เราอาจจะมีในเรื่องของการออกสังคมมากขึ้นจากไพ่สามถ้วย เพราะเราอาจจะมีสิ่งที่ดีนะครับเข้ามากับชีวิตของเรามากขึ้น เพราะว่าอิทธิพลของไพ่ Four of Wands เนี่ยหมายถึงลักษณะของการที่เราได้ตำแหน่งได้ในเรื่องของการเลื่อนขั้นอะไรประมาณนี้มันเป็นข่าวดีที่เราจะได้เฉลิมฉลองกันละนะครับ หรือได้ปาร์ตี้มากขึ้น ได้ออกสังคมมากขึ้น อะไรที่มันเป็นในเรื่องของความทุกข์ใจในอดีต เราจะสามารถฟื้นฟูและกลับมาดีได้ แบบนี้เป็นต้นจากไพ่สามถ้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยชาวกรกฎก็จะมีแนวโน้มทิศทางที่ดีมากๆเลยนะครับ คือไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการแนะนำ ตัวคุณเองนิดนึงตรงที่ว่ามีไพ่ High Priestess ด้วยนะครับ High Priestess เนี่ยเป็นไพ่ของการเรียนต่อ เป็นไพ่ของการที่บ่งบอกว่าเราต้องแสวงหาความรู้บางสิ่งบางอย่างที่เพิ่มพูนศักยภาพของตัวเราเองให้มากขึ้นด้วย เพราะว่า High Priestess เนี่ยเป็นอะไรที่เราไม่รู้เราต้องพยายามต้องรู้นะครับให้มันมากๆ เพราะว่าถ้าเกิดเราอะขาดในเรื่องของการเรียนการรู้เพิ่มเติมเนี่ยมันจะทำให้ตัวเราเนี่ย เหมือนกับเขาเรียกว่าถอยหลังเกิดขึ้น หรือการที่เราอยู่กับที่ก็หมายถึงเราถอยหลังได้เช่นกัน เพราะว่าการงานเราเติบโตเราพัฒนาในช่วงตอนนี้มันอาจจะเป็นจังหวะที่ดี แต่ถ้ามันเป็นยามที่มันไม่โอเคอะเราอาจจะมีคู่แข่งขันที่มาตีเสมอเราได้ ดังนั้นเราควรจะต้องเพิ่มศักยภาพในเรื่องของการเรียนรู้ การปรับทิศทางในเรื่องของการงานเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับ เราควรต้องเรียนรู้ตลอดเวลามากหรือน้อยอันนี้แล้วแต่นะครับ แต่เราควรต้องแสวงหาในเรื่องของการที่เรียนรู้เพิ่มเติมมากขึ้นด้วย เพื่อที่เราจะเอาตรงนั้นนะมาตอบโจทย์ให้กับในเรื่องของการงานมากขึ้นด้วยนะครับ เพราะว่าต่อให้เราต่อยอดพัฒนาในเรื่องของการงานที่ดีแค่ไหน ถ้าเราไม่ต่อยอดเราไม่พัฒนา เราก็จะอยู่ที่เดิมเท่ากับถอยหลังนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราควรจะต้องเติมศักยภาพเข้าไปให้มากๆนิดหนึ่ง เพื่อที่เราจะได้เอามาเหมือนกับพัฒนาสิ่งเหล่านี้เพิ่มเติมในเรื่องของการงานเพิ่มเติมนะครับ หรือเราอาจจะไปเรียนเพิ่มเติมในเรื่องของการลงทุนก็ได้ เช่นใครทำงานประจำอยู่ คุณสามารถ ไปเรียนเพิ่มเติมในเรื่องของการลงทุน เพื่อเราจะได้ตอบโจทย์ในเรื่องของการลงทุนนะครับมากขึ้นด้วยเช่นกัน เพราะว่าอิทธิพลของการเงินในช่วงของเดือนเนี่ยมี Wheel of Fortune มาปรากฏด้วยนะครับ แปลว่าเราอาจจะไปเรียนนะครับไปศึกษาบางสิ่งบางอย่างเพิ่มเติม ใครที่เป็น เขาเรียกว่ามนุษย์เงินเดือนนะครับเนาะหรือว่ามีเงินเดือนประจำเนี่ยมันจะเป็นการ manage ในเรื่องของการเงินได้ดีมากๆเลย เพราะว่าเราจะรู้บริหารรายรับรายจ่ายได้แบบเป๊ะเลย เพราะว่าเรามีเงินเดือนที่เท่ากันทุกเดือนถูกไหมครับไม่เหมือนคนค้าการลงทุนแบบนี้เงินเดือนมันไม่เท่ากัน มันจัดสรรปันส่วนการเงินยาก แต่ถ้าเกิดคุณไม่มีเวลานะครับในเรื่องของการหาเงินมากเท่าไหร่ หมายความว่าถ้าเราแบบติดอาวุธในเรื่องของการลงทุนเนี่ยมันจะได้เปรียบมากๆเลย ช่องเรานะครับสนับสนุนให้คุณลงทุนนะเพิ่มเติมเพราะว่าอะไรครับในช่วงของเอ่อยุคนี้ ดิจิทัลแบบนี้นะครับสามารถลงทุนง่ายมากๆเลย เปิดกองทุนก็ได้ เปิดในเรื่องของ การลงในหุ้นอันนี้จะยากนิดนึง แล้วก็คริปโตเคอเรนซีต่างๆแบบนี้ถ้าเราอ่ะมีความรู้ในเรื่องของการเลือกเหรียญต่างๆ เราก็จะได้รับผลตอบแทนได้รับผล return กลับมา คุณทำงานเนี่ยจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยบางคนบอกว่าทำงานราชการทำงานประจำเนี่ยเหนื่อยแล้วนะครับ เวลาในช่วงของเลิกงานไม่มีเวลาไปขายของเหมือนคนอื่นเขา แบบนี้มันก็มีเวลาว่างแค่เสาร์อาทิตย์ หรือบางคนมีเฉพาะวันอาทิตย์เงี้ย เราก็ลงทุนในช่วงเสาร์อาทิตย์ได้ถูกไหมครับ หรือหาความรู้เพิ่มเติมในเรื่องของวันเสาร์อาทิตย์ได้ ไปเรียนเพิ่มเติมในวันเสาร์อาทิตย์ได้ ทำให้เราติดอาวุธในเรื่องของการต่อยอดผลการเงินให้มันตอบแทนและ return เข้ามา ใครที่ลงทุนนะครับบอกไว้เลยว่าลงทุนในเรื่องของความรู้แล้ว คุณจะได้รับผลตอบแทน return กลับมาในเรื่องของ ผลตรงนี้ค่อนข้างดี มีลาภมีผลที่ดี มีณเมตตา มีคนคอยช่วยเหลือ มีคนคอยสนับสนุนให้กับตัวเราเองมากขึ้น ใบนี้จริงๆผมสามารถมองว่าใครทำการค้าการลงทุนแปลว่าคุณจะมีหุ้นส่วนที่ดี มีในเรื่องของการเซ็นสัญญานะครับ ในเรื่องของการมีพันธมิตร ในเรื่องของการค้าการลงทุน และคุณยังสามารถที่จะได้รับผลตอบแทนจากในเรื่องของการลงทุนตรงนี้ที่ดีแล้วนะครับ คุณยังสามารถที่จะมีคนคอยสนับสนุนส่งเสริมในเรื่องของการงานให้ประสบความสำเร็จมากขึ้น มีกัลยาณมิตรที่คอยส่งเสริมให้กับตัวเรามากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ แบบนี้จากไพ่สองถ้วยนั่นเอง การเงินของคุณนะครับจะค่อยๆเติบโตมั่นคงมากขึ้น มีโชคมีลาภ และคุณอาจจะต้องเหนื่อยนิดนึงกับการ เขาเรียกว่าหาเงินต้นแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดใครจะลงทุน แต่ถ้าเกิดใครที่ทำการค้าอยู่แล้วก็จะเหนื่อยเป็นพิเศษ แต่ออเดอร์จะเข้ารัวๆเลยนะครับ ทำให้การเงินของคุณนะมีการหมุนสะพัดในเรื่องของการเงินที่เติบโตและมั่นคงมากขึ้น มี Nine of Pentacles ด้วย Nine of Pentacles หมายถึงในลักษณะที่คุณอาจจะมองการไกลที่อยากจะต่อยอดผลผลิตในเรื่องของการเงิน เราทำเงินแล้วเราก็อยากจะให้เงินทำงาน การที่ให้เงินทำงานแปลว่าเราจะได้รับผลตอบแทนที่ เติบโตและมีดอกเบี้ยทบต้นต่างๆที่ดีได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดใครไม่ลงทุนน่ะคุณอาจจะขาดสภาพคล่องไปในบางครั้งนิดหนึ่ง Four of Pentacles นะครับ แปลว่าคุณอาจจะต้องดูแลในเรื่องของผลประกอบการในเรื่องของรายได้ต่างๆนิดนึง บางทีเราอาจจะเหมือนกับเวทในการลงทุนมากจนเกินไปขาดสภาพคล่องได้ในบางครั้งนะครับ ก็อาจจะทำให้ตัวเรานั้นต้องจัดสรรปันส่วนในเรื่องของการเงิน แต่โดยภาพรวมแล้วเนี่ยไพ่เหรียญเกิดขึ้นมา หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ขนาดแค่สี่เหรียญนะครับ อิทธิพลใต้ไพ่ได้หนึ่งเหรียญเห็นไหมครับ การเติบโตการพัฒนาของในเรื่องของการเงิน ศักยภาพของคุณพุ่งทะยานสู่ความสำเร็จมากในเรื่องของการเงินและการงาน ยินดีกับชาวกรกฎด้วยมากๆเลยนะครับ ในช่วงของครึ่งหลังของพฤศจิกายนเนี่ยแปลว่าเป็นโอกาสทองของตัวคุณเลยนะครับทำมากคุณจะได้รับผลตอบแทนที่มาก และนำเงินไปลงทุนในสินทรัพย์อื่นๆ คุณก็จะได้รับผลตอบแทนที่ดีเพิ่มเติมมากขึ้นเป็นทวีคูณนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของโชคลาภกันบ้างนะครับ ว่าคุณจะมีโชคลาภเป็นเช่นไรสำหรับชาวกรกฎนะครับ มีไพ่เด้งออกมาอีกแล้วคือไพ่ Nine of Swords นะครับ ต่อไปเรามาดูนะครับ Page of Cups Lover นะครับ Lover มาอีกแล้วนะครับ ก็ในช่วงของเดือนนี้นะครับ คุณอาจจะมีเกณฑ์ของการที่กล้าได้กล้าเสียนิดนึงนะครับ กับการลงทุนอาจจะอยากเล่นเร็วเนาะ ใครที่เล่นคริปโตเคอเรนซีแบบเนี้ยนะครับหวือหวามากพุ่งเร็วนะครับทำเร็วเทรดเร็วเทรด day trade เลยรายวันเลยแบบเนี้ยนะครับได้รับผลตอบแทนค่อนข้างโอเคนะแต่คุณก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของความเสี่ยงสักนิดหนึ่ง Page of Cups มาบ่งบอกว่าคุณอาจจะมีข่าวดีแหละนะครับมีข่าวมาว่าโอเคช่วงเนี้ยคริปโตอาจจะขึ้นอะไรแบบเนี้ยนะครับหรือกองทุนหุ้น หุ้นนะครับผลตอบแทน return ต่างๆเนี่ยค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับมีไพ่เด็กถือถ้วยแปลว่าบางทีแล้วเราอาจจะมีข่าวดีเข้ามาทำให้ผลตอบแทนของเรา return ทำให้เราอ่ะสามารถแบบซื้อง่ายขายคล่องแบบเนี้ยนะครับเนาะแล้วก็มีไพ่ The Lover ด้วย The Lover แปลว่าคุณอาจจะมีสินทรัพย์ในการลงทุนมากกว่าสองอย่างขึ้นไปแบบนี้เป็นต้นนะครับหรือการลงทุนในที่นี้เราอาจจะมีแนวโน้มทิศทางของการต่อยอดการพัฒนาดีทั้งสองฝ่ายไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินการงานของโลกปัจจุบันแล้วก็ในเรื่องของการลงทุนก็อาจจะเติบโตและมั่นคงไปพร้อมๆกันได้เช่นกันนะครับแต่อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงกับในเรื่องของการลงทุนนะครับเพราะว่าเราลงทุนอยู่ความเสี่ยงนะมันอาจจะทำให้เราอะเร่งรีบกับการคิดการตัดสินใจการซื้อการขายเร็วแบบนี้มันอาจจะทำให้เราได้รับผลตอบแทนที่ดีในช่วงแรกก็จริงแต่ถ้าหลังๆไปอาจจะทำให้ติดขัดได้ ได้ในบางครั้งนะครับก็ต้องบริหารความเสี่ยงสักนิดหนึ่งเนาะอย่า all in ทั้งหมดนะครับส่วนลาภลอยนะครับถามว่ามีไหม ลาภลอยมีนะครับมีจากความฝันมีจากในเรื่องของคนที่จะให้ลาภก็คือเด็กอายุน้อยกว่านะครับจะให้ลาภกับตัวคุณได้และก็ลาภของความฝันนะครับก็อาจจะมีแนวโน้มทิศทางของการได้การถูกรางวัลพอสมควรนะครับแต่ถามว่ามากไหมไพ่ไม่ได้ดีขนาดนั้นแต่ก็มีโอกาสในเรื่องของการได้แบบเล็กๆน้อยๆพอสมควรสำหรับลาภลอยนะครับแต่ว่าเรื่องของการลงทุนเนี่ยยังค่อยเป็นค่อยไปแล้วก็เติบโตมั่นคงไปคู่ขนานกับในเรื่องของรายได้นะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ